สวัสดีครับคุณผู้ชม การถอยห่างออกจากนาโต้ของสหรัฐอเมริกา และการขอแลกแร่แรเอิร์ธหายากของยูเครน กับความช่วยเหลือทางทหารหลักๆเลยก็เป็นเพราะประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายครับ โดยสหรัฐอเมริกามองว่าพวกเขาใช้จ่ายกับสงครามในยูเครนมากเกินไป ในขณะที่ภัยคุกคามดังกล่าวเป็นเรื่องของชาติยุโรปมากกว่า และสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้คำนึงถึงสัญญาบูดาเปสต์ที่มีใจความว่าจะปกป้องยูเครน หากยูเครนถอนอาวุธนิวเคลียร์ออกจากประเทศ เรียกว่าในสมัยของทรัมป์สหรัฐอเมริกาเอานโยบายเรื่องผลกำไรขาดทุนเป็นที่ตั้งมากกว่าคำสัญญาก็ว่าได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะสหรัฐอเมริกาต้องเบนความสนใจไปที่ตะวันออกกลางและจีนแทน โดยนายพีท เฮกเซธ รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกา แม้ว่าเขาจะเคยกล่าวครับว่ายูเครนหมดหวังจะยึดดินแดนคืน และไม่มีทางเป็นชาติสมาชิกนาโต้ได้ก็ตาม แต่เขาก็ยังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับว่ายูเครนควรแลกแร่หายากกับความช่วยเหลือมากกว่าอาวุธ นั่นก็คือการส่งกำลังสันติภาพเข้าไปในยูเครน ซึ่งก็ให้บรรดาชาติอื่นๆที่อเมริกาสนับสนุนอยู่ในหลายทวีป ฟังไว้นะครับว่าในสมัยทรัมป์อเมริกาเห็นเงินมากกว่าความสำคัญอื่นๆ นั่นทำให้มีรายงานครับว่าสหรัฐอเมริกาได้สนับสนุนตุรกีหรือตุรเกียมาสนับสนุนยูเครนและนาโต้แทนบทบาทของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสอดคล้องครับกับท่าทีของสหรัฐอเมริกาในการปลดลดงบประมาณกลาโหมที่ไม่จำเป็นออกไป นั่นก็คือการลดจำนวนนายพลลง ปราบปรามการคอร์รัปชัน นำงบประมาณส่วนที่ไม่จำเป็นมาพัฒนากองทัพ สร้างกองทัพขึ้นใหม่ ฟื้นฟูจิตวิญญาณในการรบ พูดสั้นๆก็คือ เขาต้องการกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และแข็งแกร่งที่สุดในโลก เพื่อไปเปิดศึกในตะวันออกกลาง และอินโดแปซิฟิก ส่วนยุโรป สหรัฐอเมริกาก็จะปล่อยให้ชาติสมาชิกนาโต้ในยุโรปจัดการกันเอง แม้ว่านาโต้สหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้ก่อตั้งมากว่า แปดสิบ ปีก็ตาม อแมนดา พร นักวิเคราะห์อาวุโสจากสถาบันนโยบายยุโรป เน้นย้ำครับว่า เมื่อคำนึงถึงภัยคุกคามของสหรัฐอเมริกาที่จะถอนกำลังทหารที่ประจำการอยู่ในยุโรป การมีส่วนสนับสนุนของตุรกีจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงและเสถียรภาพของทวีป พอเน้นย้ำถึงวันครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปีของการเป็นสมาชิกนาโต้ของตุรกี ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และเน้นย้ำว่าการรวมอยู่ในพันธมิตรได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ เธอกล่าวว่า ในช่วง เจ็ดสิบสาม ปีที่ผ่านมา ตุรกีเป็นสมาชิกที่สำคัญและมีคุณค่าของพันธมิตร ตุรกีเป็นหนึ่งในห้าประเทศ ผู้มีส่วนสนับสนุนภารกิจและปฏิบัติการของนาโต้มากที่สุดทั้งในยุโรปและที่อื่นๆ รวมทั้งอัฟกานิสถานและอิรัก ไม่เหมือนกับประเทศสมาชิกนาโต้อื่น ตุรกีก็ยังคงลงทุนในกองกำลังทหารอย่างต่อเนื่อง ตุรกีเป็นกองทัพที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของนาโต้รองจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยครบครัน นอกจากนี้เธอยังสังเกตด้วยครับว่า ตุรกีมีบทบาทสำคัญในความพยายามป้องกันและยับยั้งของพันธมิตรทั้งในยุโรปใต้และยุโรปตะวันออก และยังคงเป็นผู้มีส่วนสนับสนุนหลักในการปฏิบัติการทั่วโลกของนาโต้ซึ่งจากความพร้อมของตุรกีทั้งในด้านเศรษฐกิจการทหาร และตุรกียังมีความสัมพันธ์กับทั้งยูเครนและรัสเซียเป็นอย่างดี ตุรกีจึงมีความเหมาะสมที่สหรัฐอเมริกาเห็นครับว่า จะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยเรื่องสงครามในยูเครน นอกจากนี้การให้ตุรกีเบนความสนใจไปยังยุโรปยังจะส่งผลดีให้กับสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลในกรณีของซีเรียอีกด้วย เพราะตุรกีเริ่มขยายอิทธิพลในตะวันออกกลางและซีเรีย ตุรกีอาจเปิดฉากหนุนกลุ่มติดอาวุธ หรืออาจจะเป็นตัวซีเรียเองทำสงครามกับอิสราเอลได้ในอนาคต ซึ่งความสำคัญของตุรกีต่อสงครามในยูเครน เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์วันเดียวกัน กับที่สหรัฐอเมริกาเจรจากับรัสเซียที่ซาอุดิอาระเบีย ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ได้เดินทางไปพบกับประธานาธิบดีเรเจฟเตยิปเออร์โดกันที่อังการาเหมือนกันครับ ตุรกีสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรปรวมถึงสหรัฐอเมริกา ควรได้รับการรวมไว้ในการเจรจารวมถึงการค้ำประกันความปลอดภัย การเจรจาต้องยุติธรรม และจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อประเทศที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้าร่วมกระบวนการนี้ ไม่มีใครควรถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เซเลนสกี้กล่าว ระหว่างแถลงการข่าวร่วมกับประธานาธิบดีเรเจฟเตยิปเออร์โดกันของตุรกี เออร์โดกันย้ำระหว่างการแถลงข่าวว่า อังการาสนับสนุนบูรณภาพแห่งดินแดน และเอกราชของยูเครนอย่างเต็มที่ โดยเรียกว่าเป็นเงื่อนไขที่ขาดไม่ได้สำหรับสันติภาพที่ยั่งยืนในภูมิภาค ความต้องการถอยห่างออกมาของสหรัฐอเมริกา เพื่อหันไปโฟกัสตะวันออกกลาง และอินโดแปซิฟิกแทน เริ่มจะชัดเจนขึ้นครับ เมื่อสหรัฐอเมริกาส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบ บี ห้าสิบสอง จำนวนสองลำ ขึ้นบินไปทิ้งระเบิดด้วยกระสุนจริง ในดินแดนพันธมิตรที่ไม่เปิดเผย ติดต่อกันเป็นครั้งที่สองในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมง โดยขึ้นบินจากสนามบินในสหราชอาณาจักร เดินทางผ่านน่านฟ้ายุโรปและตะวันออกกลาง โดยบูรณาการกับพันธมิตรในภูมิภาค ขณะทำการเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ และปฏิบัติการโจมตีจำลอง การบินดังกล่าวมีเครื่องบินรบจากพันธมิตรในตะวันออกกลางบินคุ้มกัน ก็คล้ายๆกับเที่ยวบินแรกครับ ที่ผมได้นำเรียนท่านผู้ชมไปในคลิปก่อน ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าว นอกจากจะข่มขวัญอิหร่านแล้ว ยังเป็นสารข้อความบอกว่าสหรัฐอเมริกาได้รับไฟเขียวจากชาติในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบีย จากการบินคุ้มกันดังกล่าว และการขึ้นบินจากสนามบินแฟร์ฟอร์ดในสหราชอาณาจักร จะเป็นข้อความบอกว่า ยุโรปก็รับรู้ว่าสหรัฐกำลังย้ายความสนใจไปยังตะวันออกกลาง โดยชาติยุโรปก็เห็นด้วย นี่ขนาดยังไม่ส่ง บี วัน บี เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ความเร็วเหนือเสียง และ บี ทู เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ล่องหนสเตลท์ บรรดา เอฟ ซี ริ้วล้ออิหร่านก็มาพูดกันยกใหญ่ว่า บี ห้าสิบสอง เครื่องรุ่นเก่าอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งในแง่ของภูมิภาคอื่นสหรัฐอเมริกาก็เพิ่งจัดการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สิ้นสุดลงในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ฟิลิปปินส์ซึ่งแอดมินจะมารายงานรายละเอียดในคลิปถัดไปนั่นก็บอกได้ครับว่า สหรัฐอเมริกาจะย้ายความสนใจไปยังอินโดแปซิฟิกด้วยเช่นกันดังนั้นจะให้สหรัฐอเมริกามาแบกรับภาระทำสงครามถึงสามภูมิภาคในคราวเดียวกันไม่ได้ และแม้ว่าทรัมป์จะออกมาพูดจาไม่ดีกับเซเลนสกี้ต่างๆนานาแอดมินมองว่ามันเป็นแผนลวงฝ่ายตรงกันข้ามให้สับสนเหมือนยุทธวิธีสามก๊กเรียกว่าลับลวงพรางมากกว่าซึ่งไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาไมค์วอตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวได้เปิดเผยเมื่อวานนี้ครับว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนจะลงนามข้อตกลงด้านแร่ธาตุกับสหรัฐอเมริกาในเร็วๆนี้ ด้านเซเลนสกี้ก็กล่าวสอดคล้องกันครับว่าวันนี้ทีมงานจากยูเครนและสหรัฐอเมริกากำลังดำเนินการร่างข้อตกลงระหว่างรัฐบาลของเราเขากล่าวนี่คือข้อตกลงที่สามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ของเราให้แข็งแกร่งขึ้นและสิ่งสำคัญคือต้องดำเนินการในรายละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าข้อตกลงดังกล่าวจะมีประสิทธิผลฉันตั้งตารอผลลัพธ์ที่ยุติธรรมซึ่งการกล่าวดังกล่าวจะเป็นการทำให้ปูตินและบรรดาลิ้วล้อสับสนครับเรียกว่ามึนตึ๊บ เพราะทรัมป์เพิ่งกล่าวเมื่อวานนี้เช่นกันเมื่อถูกถามครับว่าคุณคิดว่าปูตินต้องการสันติภาพหรือเปล่าทรัมป์ตอบว่าผมเชื่อผมคิดว่ารัสเซียต้องการให้สงครามยุติลงจริงๆผมคิดว่าพวกเขามีไพ่ในมืออยู่บ้างเพราะพวกเขายึดดินแดนได้มากพวกเขามีไพ่ในมือซึ่งคำกล่าวดังกล่าวหมายถึงปูตินต้องการแหล่งแร่และดินแดนยูเครนซึ่งทรัมป์ก็ต้องการเช่นกันโดยการเยือนของสองผู้นำฝรั่งเศสและอังกฤษเอ็มมานูเอลมาครงและเซอร์เคียร์สตาร์เมอร์ในสัปดาห์หน้าจะเป็นความชัดเจนต่อเรื่องยูเครนโดยทั้งสองจะปรึกษาให้ทรัมป์ส่งเครื่องบินรบและขีปนาวุธให้กับยูเครนส่วนอังกฤษจะส่งกำลังพลร่วมกับชาติอื่นๆในขณะที่มาครงเตรียมยื่นข้อเสนอว่ายุโรปจะเพิ่มงบประมาณกลาโหมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคำขอของทรัมป์แน่นอนครับว่ามหากาพย์สงครามยูเครนระหว่างยูเครนกับสหรัฐมันยังไม่จบเหมือนที่บรรดา เอฟ ซี ปูตินกล่าวมันยังจะมีภาคต่อไปเรื่อยๆโดยตัวทรัมป์เองนั้นเดาใจได้ยากจริงๆครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเขายังกดขีปนาวุธนิวเคลียร์อีกก็ประมาณว่าอยากจะสื่อว่า ข้าไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นเหมือนกันครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ